คนดีเป็นเพื่อนเราต้องคบคนดีนะนอกจากมีความกตัญญูเราต้องคบคนดีลักษณะคนดีดูง่ายนิดเดียว ผู้ใดที่เป็นเพื่อนเราเนี่ย เวลาเราจะทำชั่วนะ เขาป้องกันขัดขวางไม่ให้เราทำชั่ว เฮ้ยวันนี้มีเงินทางบ้านส่งมาให้เต็มกระเป๋าเลยไปกินเหล้ากัน ถ้าเพื่อนคนที่เราชวนเฮ้ยอย่าไปกินนะมันอบายมุขอะไรเงี้ยนั่นแหละเพื่อนดี แต่ถ้าเพื่อนเห็นดีด้วยก็ไปกินกันไอ้นั่นแหละเพื่อนชั่วเอาตัดไว้ห่างๆเอาไว้ห่างๆแต่ต้องคบเขา อันที่สอง เขาชักชวนให้เราไปทำดีนอกจากป้องกันไม่ให้เราทำชั่วยังต้องชักชวน ให้เราไปทำดีเนี่ยคือเพื่อนดี การที่เกิดมามีชีวิตแล้วได้เพื่อนดีเนี่ยเพื่อนดีมันจะชวนเราไปในทางงอกงาม แต่ถ้าเราคบคนชั่วมันพากันไปชั่ว ยกตัวอย่างเช่นผู้บรรยายไปบรรยายที่ในคุกในตารางหลายคุกนะบางขวางนี่ก็ไปนะ มีเซลแมนคนหนึ่งแกค้ายาบ้าถูกจับมีหลักฐานผิดกฎหมายถูกจับติดคุก พอพ้นโทษออกมาแล้ว ไอตอนที่ก่อนจะเข้าเป็นเซลแมนนะพอพ้นโทษออกมาแล้วเป็นเอเย่นขายยาบ้า <laughs> แสดงว่ามันไปคบคนชั่วในคุก <laughs> ออกมาก็เลยยิ่งชั่วก็เป็น เป็นเอเย่นขายยาบ้า เข้าใจเนาะ ก็อยากรวย <laughs> เนี่ยก็เล่าเรื่องจริงให้ฟังนะ